กักกตกะชาดกกรรมทันตา ที่มาและก็มูลเหตุของเรื่องนะคะ กักกตกะชาดกค่ะ ถูกอ้างถึงไว้ในธรรมบทภาคที่1นะคะ ยมกวรรคค่ะ เรื่องเทวทัตวัตถุว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงปรารภผลกรรมของพระเทวทัตค่ะ แล้วก็ตรัสเล่าเรื่องนี้ให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยฟังค่ะ ความย่อว่าหลังจากที่พระเทวทัตเนี่ยทำการต่างๆเพื่อปลงพระชนพระพุทธองค์แต่ว่าไม่สำเร็จแล้วนะคะทำให้ไม่มีใครเนี่ยเชื่อถืออีกต่อไปแม้แต่พระเจ้าอาชาตศัตรู แต่ก็ไม่มีพระบวชใหม่ที่ยังไม่รู้อะไรมากนักค่ะ เชื่อคำชักชวนที่พระเทวทัตโกหกหลอกลวง จึงเข้าไปเป็นพวกด้วยจำนวนมากนะคะ ส่วนใหญ่พระเหล่านั้นค่ะ บวชโดยพระสารีบุตรและก็พระมหาโมคคัลลานะค่ะ พระเทวทัตค่ะได้พาพระเหล่านั้นปลีกตัวออกไปตั้งสำนักเองแล้วตั้งตัวเป็นใหญ่แยกจากคณะสงฆ์ต่อมาค่ะ พระสารีบุตรและก็พระมหาโมคคัลลานะนะคะ ได้รับพระพุทธบัญชาให้ไปตามพระเหล่านั้นกลับทั้งสองท่านได้ไปพบพระเหล่านั้นบอกให้รู้ข้อเท็จจริงแล้วก็เกลี้ยกล่อมพากลับมาได้ทั้งหมด พระเทวทัตค่ะเห็นเช่นนั้นถึงกับกระหักโลหิตออกมาเป็นลิ่มๆและเกิดอาพาธหนักทุกข์ทรมานอย่างมากนับแต่นั้นมาค่ะ พระสงฆ์ทั้งปวงค่ะ ทราบเรื่องนี้จึงสนทนากันในวันหนึ่งว่าพระเทวทัตเนี่ยทำการกล่าวเท็จทำสังฆเภทให้สงฆ์เนี่ยแตกกันแล้ว ตอนนี้อาพาธหนักได้เสวยทุกขเวทนาแสนสาหัสอยู่ พระพุทธองค์เสด็จไปในวงสนทนาค่ะ ครั้นทรงทราบหัวข้อสนทนาแล้วจึงตรัสว่ามิใช่เฉพาะในชาตินี้เท่านั้นที่เป็นเช่นนี้ แม้ในชาติก่อน พระเทวทัตก็ชอบพูดเท็จแล้วทำสังฆเภทเหมือนกัน ทั้งเมื่อทำแล้วก็ไม่สบายได้รับทุกข์แสนสาหัสเช่นกัน ดังนี้แล้วทรงเล่าเรื่องนี้ให้พระสงฆ์ฟังค่ะ อตีเตในอดีตกาลนานมาแล้ว เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ณเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์อุบัติเกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครั้งนั้นเมืองพาราณสีได้จัดให้มีมหรสพใหญ่ขึ้น มีการแสดงต่างๆมากมาย ทั้งพระราชาอุปราชอำมาตย์ราชปุโรหิตและอาณาประชาราษฎร์ต่างไปร่วมชมมหรสพกันเนืองแน่น แม้เหล่านาคครุฑและเทวดาก็พากันมาดูมหรสพกัน เทพบุตรโพธิสัตว์พร้อมด้วยเทพบุตรอื่นๆต่างประดับศีรษะด้วยเชิดที่ทำด้วยดอกฟักทิพย์ลงมาดูมหรสพเช่นกัน แต่ไม่ปรากฏกายให้ใครเห็น มีแต่กลิ่นของดอกฟักทิพย์เท่านั้นที่ตลบอบอวลไปทั่วบริเวณ มหาชนจึงเที่ยวค้นหาว่ากลิ่นนี้มาจากไหนเป็นกลิ่นของอะไร แต่ก็ไม่มีใครได้พบเห็น เทพบุตรโพธิสัตว์กับเทพบุตรอื่นอีก3องค์เห็นว่าพวกมนุษย์เนี่ยต้องการทราบว่าเป็นกลิ่นของอะไร จึงปรากฏกายให้ผู้คนมองเห็นที่หน้าพระลานหลวง โดยยืนอยู่บนอากาศด้วยอานุภาพยิ่งใหญ่ พระราชามุกอมาตย์เศรษฐีเป็นต้นที่อยู่แถวหน้าต่างก็เห็นเทวดาเนี่ยชัดเจน จึงร้องไต่ถามว่ามาจากสวรรค์ชั้นไหน มาที่นี่ทำไม ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมฟุ้งเนี่ยชื่อดอกอะไร เหล่าเทพบุตรจึงกล่าวว่ามาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาที่นี่เพื่อมาชมมหรสพและดอกไม้นี้ชื่อดอกฟักทิพย์มหาชนพอทราบเรื่องจึงต่างก็ร้องขอเทิดดอกฟักทิพย์กันเซ็งแซ่เทพบุตรจึงกล่าวว่าดอกไม้นี้เป็นดอกไม้ทิพย์มีอานุภาพมาก สมควรแก่เทวดาเท่านั้นไม่สมควรแก่คนเลวทรามไร้ปัญญา มีอัธยาศัยไปในทางต่ำทราม เป็นคนทุศีลในมนุษยโลก แต่ถ้ามนุษย์คนใดสมบูรณ์ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ ดอกฟักทิพย์นี้ก็สมควรแก่มนุษย์คนนั้น มหาชนจึงถามว่าคุณสมบัติที่ว่านั้นมีอย่างไร เทพบุตรโพธิสัตว์ผู้เป็นหัวหน้าจึงกล่าวว่าผู้ใดไม่ลักทรัพย์ด้วยกาย ไม่พูดเท็จด้วยวาจา ได้รับยศแล้วไม่มัวเมา ผู้นั้นแหละย่อมควรจะได้ประดับดอกฟักทิพย์พราหมณ์ปุโรหิตได้ยินดังนั้นจึงต้องการได้ดอกฟักทิพย์มาเป็นสมบัติค่ะ ทั้งที่ตนนั้นไม่มีคุณสมบัติเช่นนั้นเลย แต่เพราะความโลภจึงกล่าวเท็จไปว่าตนมีคุณสมบัติเหล่านี้ครบถ้วนเขาจึงได้เสิร์ดดอกฟักทิพย์มาสวมศีรษะ และอ้อนวอนขอจากเทพบุตรองค์ต่อไปอีก เทพบุตรองค์ที่สองจึงกล่าวว่าผู้ใดแสวงหาทรัพย์โดยชอบธรรมไม่ล่อลวงเอาทรัพย์เขามา ได้โภคทรัพย์แล้วก็ไม่มัวเมา ผู้นั้นแหละย่อมควรจะได้ประดับดอกฟักทิพย์ปุโรหิตขี้โลภก็รีบตะโกนก่อนคนอื่นว่าตนมีคุณสมบัติเช่นนี้ เทพบุตรก็มอบเสิร์ชให้เขาไปตามกติกา เทพบุตรองค์ที่สามกล่าวคุณสมบัติของผู้สมควรแก่เสิร์ชของตนว่าผู้ใดมีจิตไม่จืดจางเร็วเหมือนน้ำย้อมขมิ้น และมีศรัทธาไม่ขายง่ายๆ ไม่บริโภคของดีๆแต่เพียงผู้เดียว ผู้นั้นแลย่อมควรจะได้ประดับดอกฟักทิพย์เช่นเคยค่ะปุโรหิตผู้ปากกล้าก็ตะโกนบอกว่าตนมีคุณสมบัติเช่นนั้นเหมือนกัน จึงได้เสิร์ชอีกพวงหนึ่ง เทพบุตรองค์ที่สี่กล่าวเป็นลำดับถัดสุดท้ายว่าผู้ใดไม่บริภาษด่าว่าสัตบุรุษคนดีมีศีลธรรมทั้งต่อหน้าและลับหลัง พูดอย่างใดทำอย่างนั้น ผู้นั้นแลย่อมควรจะได้ประดับดอกฟักทิพย์ปุโรหิตผู้กล้าเจ้าเก่าก็พูดเท็จและก็ได้เสิร์ชมาประดับศีรษะอีกพวงหนึ่งเทพบุตรทั้งสี่องค์เมื่อมอบเสิร์ชให้ปุโรหิตแล้วก็กลับดาวดึงส์พอเหล่าเทพบุตรหายวับไปเท่านั้นค่ะทุกขเวทนาก็ได้เกิดขึ้นในศีรษะของปุโรหิต ศีรษะของเขาเหมือนถูกทิ่มแทงด้วยมีดอันคม เหมือนถูกบีบรัดด้วยแผ่นเหล็กเขาเจ็บปวดร้องลั่นนอนดิ้นทุรนทุรายเสวยทุกขเวทนาต่อหน้าผู้คนทั้งปวง เมื่อถูกซักถามเขาจึงรับสารภาพไปตามตรงว่าตนโกหกพวกเทพบุตรเพื่อให้ได้เสิร์ชมาเป็นสมบัติ ความจริงตนไม่มีคุณสมบัติเหล่านั้นเลย แล้วขอร้องให้ช่วยดึงเสิร์ชออกจากศีรษะของตน แต่เมื่อทุกคนพยายามปลดพยายามดึงเสิร์ชก็ไม่หลุดจากศีรษะ แม้จะทำทุกอย่างเพื่อให้หลุดก็ไม่หลุดค่ะ แต่กลับกระชับรัดแน่นยิ่งขึ้น เมื่อทำอะไรไม่ได้ ผู้คนจึงช่วยกันหามเขากลับไปบ้านเขาต้องทุกข์ทรมานจากการบีบรัดของเสิร์ชสี่พวงอยู่ในบ้านร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดตลอดเวลาล่วงไปได้7 วันเต็มๆค่ะพระราชาจึงตรัสเรียกประชุมมุกอมาตย์ว่าจะช่วยปุโรหิตผู้ทุศีลได้อย่างไรคืนปล่อยไว้เห็นจะตายแน่แท้พวกอมาตย์จึงกราบทูลว่าต้องแก้ไขที่ต้นเหตุคือต้องให้เทพบุตรเหล่านั้นมาช่วยปลดให้โดยจะให้มีมหรสพใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งพวกเทพบุตรคงจะมาชมมหรสพอย่างเช่นเคยเมื่อเขามาแล้วจะได้ขอโทษแล้วให้ช่วยปลดเสิร์ชให้พระราชาทรงเห็นชอบด้วยจึงรับสั่งให้จัดการตามนั้นเมื่อถึงวันที่กำหนดค่ะมหรสพกำลังดำเนินไปอยู่เทพบุตรโพธิสัตว์พร้อมด้วยคณะก็ประดับเสิร์ชดอกฟักทิพย์มีกลิ่นหอมฟุ้งมาปรากฏต่อหน้ามหาชนณลานหลวงเหมือนเดิมเจ้าหน้าที่ได้หามปุโรหิตที่นอนร้องโอดโอยตลอดเวลามาวางไว้ตรงหน้าเทพบุตรทั้งสี่พอเห็นเทพบุตรปุโรหิตจึงประนมมือทั้งที่นอนอยู่กล่าวคำขอขมาและร้องขอชีวิตเทพบุตรเหล่านั้นจึงกล่าวตำหนิปุโรหิตนั้นต่อพระพักตร์พระราชาและต่อหน้ามหาชนที่มาลุมล้อมดูอยู่ว่าดอกไม้เหล่านี้ไม่สมควรแก่ท่านซึ่งเป็นคนเลวทรามทุศีลมีบาปธรรมแต่ท่านมีความสำคัญตนว่าจะสามารถลวงเราได้โอ้น่าอนาถแท้ท่านได้รับผลแห่งมุสาวาทของตนแล้วเมื่อกล่าวแล้วก็ปลดเสิร์ชดอกไม้ของตนออกจากศีรษะปุโรหิตพร้อมทั้งได้แนะนำให้มหาชนตั้งอยู่ในคุณธรรมเหล่านั้นเพื่อจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขจบแล้วก็กลับไปยังสถานที่อยู่ของตนพระบรมศาสดาค่ะครั้นตรัสเล่าเรื่องนี้จบแล้วก็ทรงสรุปว่าพราหมณ์ปุโรหิตในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเทวทัตในเทพบุตรสี่องค์นั้นค่ะองค์หนึ่งได้มาเป็นพระกัสสปะองค์หนึ่งเป็นพระโมคคัลลานะองค์หนึ่งเป็นพระสารีบุตรส่วนเทพบุตรหัวหน้าก็คือพระองค์เองดังนี้สำหรับสาระที่ได้จากชาดกเรื่องนี้นะคะก็คือกรรมค่ะกรรมคือสิ่งที่ทำด้วยกายด้วยคำพูดและด้วยใจถ้าสิ่งที่ทำเป็นความดีมีคุณก็เรียกว่ากรรมดีถ้าสิ่งที่ทำเป็นความชั่วมีโทษก็เรียกว่ากรรมชั่วกรรมเป็นเรื่องเฉพาะตัวนะคะใครทำก็เป็นสมบัติส่วนตัวของผู้นั้นค่ะเป็นผู้จะได้รับผลของกรรมนั้นๆท่านว่ากรรมดีคนดีทำได้ง่ายกรรมดีคนชั่วทำได้ยากในเดียวกันค่ะกรรมชั่วคนชั่วทำได้ง่ายกรรมชั่วคนดีทำได้ยากคนชั่วเมื่อถูกความโลภความอยากได้ครอบงำก็จะไม่คิดอะไรมากหวังแค่จะได้ทุกวิถีทางไม่ว่าจะได้มาโดยวิถีทางที่ผิดด้วยการทำกรรมชั่วแม้จะร้ายแรงถึงกับฉ้อโกงหรือฆ่าคนไม่คิดถึงผลร้ายที่จะตามมาคิดเฉพาะหน้าให้ได้สิ่งที่ต้องการเท่านั้นหรือคิดว่าตนเองฉลาดเอาตัวรอดได้คนอื่นจับไม่ได้ไล่ไม่ทันแน่นอนแต่กรรมชั่วก็คือกรรมชั่วนะคะย่อมมีผลเป็นโทษเป็นความผิดและความทุกข์เมื่อสุกงอมก็สำแดงผลให้ผู้ทำเนี่ยได้รับทันตาเห็นถ้ายังไม่สุกงอมก็รอเวลาก่อนอาจนานวันจนผู้ ทำตายใจและประมาทหลงระเริงทำกรรมชั่วมากขึ้น เป็นการบ่มความชั่วให้สุกงอมเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว เมื่อกรรมชั่วสุกงอมเต็มที่แล้วให้ผลผู้ทำย่อมประสบทุกข์ปางตายหรือตายไปจริงๆก็ได้ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ